การศึกษาก็สำคัญค่ะ แต่เราก็อยากจะเอาชีวิตออกไปนอกห้องเรียนบ้างไปเจออะไรใหม่ๆ ไปลองทำอะไรใหม่ๆค่ะ ก็อยากให้ทุกคนลองเปิดโลก เปิดใจ สิ่งแปลกใหม่สำหรับเราอาจจะเป็นสิ่งที่เราชอบในอนาคตด้วยก็ได้ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวธมลวรรณ ปริกเพชรค่ะ ชื่อเล่นชื่อแคทนะคะ อายุ 21 ปีค่ะ ปัจจุบันกำลังศึกษาระดับอุดมศึกษาปีที่ 3 ค่ะ ของมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทาค่ะ สาขานิติวิทยาศาสตร์ค่ะ ซึ่งหนูก็สนใจในด้านวิทยาศาสตร์ค่ะ นิติวิทยาศาสตร์มันใหม่ค่ะ ยังไม่เคยเจอคณะนี้ค่ะ ก็เลยลอง search หาข้อมูลเพิ่มเติมอีกทีค่ะ แล้วก็ทักไปถามคนที่เขามีความรู้ด้านนี้อีก ซึ่งก็คือนิติบวกวิทยาศาสตร์ ปัจจุบันก็เรียนไปด้วย แล้วก็ทำงานพาร์ทไทม์ร้านกาแฟแห่งหนึ่งค่ะ ส่วนมากหลักๆที่ไปทำจะเป็นเสาร์อาทิตย์ แล้วก็ช่วงเวลาเลิกเรียนตอนเย็น หรือว่าบางวันที่ไม่มีเรียนค่ะ มีรับรีวิวทั่วไปอะค่ะ ทั้งสินค้าของกิน แล้วแต่ลูกค้าที่จะ contact มาค่ะ ส่วนตัวเป็นคนที่ชอบถ่ายคลิป วันนี้เรากินข้าวจานหนึ่งเราก็ถ่ายแล้ว เพราะว่าเรารู้สึกว่าวิข้าวจานนี้มันน่ากินจัง แล้วก็ตัดต่อลงโซเชียลสักครั้งหนึ่งวันนั้นลองลงใน TikTok อะค่ะ แล้วอยู่มันก็ดังขึ้นมา ทำให้เรารู้สึกเราทำคลิปดีขนาดนี้เลยเหรอ คนถึงมาสนใจเราก็เลยทำเรื่อยๆค่ะ ก็จะมีคนสนใจเราติดต่อเข้ามา มีผลิตภัณฑ์ตรงนี้สนใจร่วมงานกับเราไหมคะ คนไทยชอบอะไรที่แปลกใหม่ค่ะ ถ้าเราไปทำลอกคนอื่น มันก็ดูไม่ใช่ตัวเราแล้วเขาก็จะจดจำในแบบของเราไม่ได้ค่ะ การพูดการทำคอนเทนต์อะให้มันเป็นคอนเซ็ปต์ของตัวเองอะค่ะ เป็นไลฟ์สไตล์ของตัวเองที่ต้องแบบเผยออกมาให้เขาเห็นว่านี่คือตัวเรานะ และนี่คือคลิปของเราอย่างเงี้ยค่ะ หนูเรียนมาด้านวิทยาศาสตร์ ศาสตร์เดียวคงไม่พอค่ะ อีกด้านหนึ่งของหนูก็เป็นนักรีวิวที่ทำในด้านการตัดต่อต่างๆค่ะ รู้สึกว่ามันเป็นความชอบที่แตกต่างกันค่ะ วิทยาศาสตร์อาจจะเป็นด้านการศึกษาด้านเรียนที่ทำให้เราต่อยอดไปในอนาคต ส่วนอีกด้านหนึ่งของหนูก็คืออาจจะเป็นความชอบที่เราทำแล้วมีความสุขอะค่ะ ดังนั้นการเรียนมากกว่าหนึ่งด้านก็เป็นผลประโยชน์ดีต่อเราค่ะ ในช่วงม.1 นะคะ คุณครูแนะแนวได้แนะนำมาว่านักเรียนคนไหนที่สนใจทุนการศึกษานะคะ ที่ทางบ้านมีฐานะที่ขาดแคลนทุนทรัพย์ในการศึกษานะคะ ให้ส่งเรียงความ ส่งไปที่โครงการทุนกรุงไทยการไฟฟ้าค่ะ ก็เขียนเกี่ยวกับฐานะทางบ้านค่ะ ที่มีแม่เพียงคนเดียวส่งเสียเลี้ยงลูก2คนค่ะ ตอนนั้นที่ได้รับข่าวว่าได้รับทุนการศึกษานะคะครูแนะแนวได้มาแจ้งว่าเราได้รับทุนของโครงการกรุงไทยการไฟฟ้าค่ะ ก็ดีใจมากเลยค่ะ เพราะว่าเราได้เงินมาสนับสนุนทางการศึกษาค่ะ ซึ่งเขาจะส่งเราให้ตั้งแต่เราได้รับทุนจนจบปริญญาตรีเลยค่ะ เงินก้อนนี้ก็ไปช่วยแบ่งเบาภาระของคุณแม่ได้ค่ะ สิ่งที่หนูชอบก็คือการได้ไปเข้าค่ายค่ะ การได้ไปเจอเพื่อน เจอพี่เจอน้องที่เราเป็นครอบครัวเดียวกันนะคะ เราได้ใช้ชีวิตได้แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกับเพื่อนๆนะคะ หนูตื่นเต้นทุกครั้งที่โครงการทุนเขาได้พาหนูไปทัศนศึกษานอกสถานที่ อย่างเช่น พาไปโรงงานผลิตเครื่องใช้ไฟฟ้าค่ะ ไปดูแบบตั้งแต่เขาผลิตวงจรไฟฟ้าค่ะ ยันไปหม้อหุงข้าวพัดลม ตรงนั้นหนูตื่นเต้นมาก เพราะว่ามันมีอะไรก็ไม่รู้เต็มไปหมดที่เราไม่รู้อะค่ะ เหมือนเราได้ไปเปิดโลกทัศน์เปิดกว้างสิ่งที่มากกว่ารอบตัวเราอะค่ะ พาไปนอนอยู่กับกินกับพี่ๆตำรวจค่ะ คือหลับก็ต้องหลับค่ะ หลับก็ต้องหลับพร้อมกันเป็นระเบียบเนี่ยค่ะ ฝึกความอดทนแล้วก็ฝึกความพร้อมเพรียงไปในตัวค่ะทำให้เรามีระเบียบวินัยมากขึ้นค่ะทำให้เรารู้ว่าอะไรควรอะไรไม่ควรเราควรจัดระเบียบชีวิตให้ดีอะค่ะทางผู้บริหารนะคะ จะคุยกับนักเรียนทุนทุกคนเลยค่ะย้ำว่าทุกคนเขาใส่ใจทุกคนเลยค่ะเขาจะถามว่าเรามีความใฝ่ฝันอะไรในอนาคต เราอยากจะเรียนต่ออะไร ตอนนั้นหนูบอกเขาว่าอยากเรียน สายวิทยาศาสตร์ เขาบอกโอ้โหงั้นเราต้องมีเกร็ดความรู้ด้านชีวะหรืออะไรเราลองแบบไปศึกษาเพิ่มเติมเผื่อจะได้คะแนนที่สูงขึ้น เราเล็งมหาลัยไหนไว้ ตอนนี้อยู่ชั้นไหนแล้วอยู่ม.6 แล้วหรอ แล้วเราจะไปเรียนอะไรต่อล่ะอ๋อชอบด้านนี้ใช่ไหมเงี้ยค่ะเขาก็จะสนับสนุนแล้วเขาก็จะให้คำแนะนำหรือว่าทริคดีๆในการใช้ชีวิตในอนาคตค่ะ การศึกษาก็สำคัญค่ะ การศึกษาจะอยู่ในห้องเรียนใช่ไหมคะ แต่เราก็อยากจะเอาชีวิตออกไปนอกห้องเรียนบ้าง ไปเจออะไรใหม่ๆ ไปลองทำอะไรใหม่ๆค่ะ เราต้องกล้าคิดกล้าทำเราก็จะเจอตัวตนของเราอีกทีค่ะ ก็อยากให้ทุกคนลองเปิดโลก เปิดใจ สิ่งแปลกใหม่สำหรับเราอาจจะเป็นสิ่งที่เราชอบในอนาคตด้วยก็ได้ค่ะ